อ้าวครับผมวันนี้ก็อยู่กับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ้าวใกล้บดโปรแล้วนะครับ พี่น้องหมดแล้วหมดเลยนะครับ จริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็ไล่ตามคิวนะครับอ่าอีกหลายคิวอยู่นะครับ นี่ก็นอนเมื่อคืนเนี่ยมาบ่แล้วนะครับ มาจากอ่า ติดอยู่อำเภอ ท่าเรือหรือเปล่านี่หนองเรืออำเภอหนองเรืออ่ะ จังหวัดขอนแก่นนู่นนะครับใกล้ๆชุมแพนะ อ้าวตัวนี้ที่แจ้งว่ามาส่งจังหวัดสารคามเนี่ยมาติดให้เพิ่นนี่ครับ mono half cell กระจกสองด้านในโปรนะครับ จะได้สองแผ่น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์อ่า นะครับ รับประกันแผง ห้า ปี รับประกัน ระบบปั๊ม สอง ปีนะครับ ดูแลตลอดชีพแม้หมดประกันอ่างานกันพ่นดูแลเน้นดูแลตลอดชีพนะครับ เมื่อประกันกระซอยค่าน้ำมันค่าอุปกรณ์อ่ะ แล้ววันนี้มาเบิ้งติดตามตั้งรอบของ Ac Dc นี่ครับ พันห้าร้อย วัตต์นะ พันห้าร้อย วัตต์ hybrid Ac Dc นะครับผม อ่าเดี๋ยว นี่ อันนี้ขนาด นะ สี่ เอส ซี นะครับ อืม สี่ เอส คือตัวใหญ่ตัวอ้วนนั่นแหละภาษาเขาเอื่นเนาะ พันห้าร้อย วัตต์ hybrid นะครับนี่ อ่า ตัวนี้ อ่า รองรับโวลต์ได้สูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะครับ ถ้าตัวพันวัตต์จะได้ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ติดตาม nameplate เนาะ แต่ nameplate ก็จะมีขาดเคลื่อนแน่แน่นอน บ่แน่นอนปานใดนะครับผม นิดหน่อยนิดหน่อยขาดเคลื่อนนิดหน่อย เนี่ยตัวน้ำออกสองนิ้วนะครับ hybrid พันห้าร้อยวัตต์ อ่า อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำก่อน เดี๋ยวผมจะตั้งล็อกรอบของไฟฟ้า ระบบไฮบริดมันสิต่างจากระบบเอ่อ DC ธรรมดาทั่วไป นิดเดียวนะครับ นิดเดียว ปั๊บขึ้นแผงนี่ครับ เสิร์ชแต่ใจอย่างสี่เลย เสิร์ชกันฟ้า เสิร์ชกันโค้งนะครับ เสิร์ชสองสั้น เสิร์ชดิน เสิร์ชกาว เสิร์ชโค้งให้พร้อมนะครับนี่ เสิร์ชกันไฟฟ้าที่ผมบอกหลายคลิปแล้วนี่ งานผมนะที่แจ้งเวลาคลิปไม่มีผ่าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับขอให้ท่านลงโค้งนี่ นี่ นะครับ เห็นไหมครับเป็นรูปกาวเนาะ นี่ละกาวล่างๆอยู่นี่อ่ะ ยิ่งติดกันเป็นโลหะนี่ผมยิงเน้นนี่ ติดกันเลยนะครับ โฟลมได้ดีแน่นอนนี่ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าสองโมงกว่านะครับสองโมงเช้ากว่าๆตื่นมาก็นอนในเต็นท์จนห้อนนะพี่น้องตื่นก็มาจน ค่ำมืดก็นอนอยู่นี่อ่ะ ท่านลูกค้ากับพุ่นนะเพิ่นห่อข้าวห่อน้ำมาให้แต่เช้าพุ่น ครับ จ่าหมูก็กำลังเก็บของเตรียมงาน test ผมก็มา test ระบบเอาคืนแผง สองแผงเลยนะครับประมาณสองโมงกว่าเบิ่งแดดนะยังพันตรงแผงดีเลยนะ อยู่คนละมุมเลยตรงข้ามกันเอาเบิ่ง จะนับถอยหลังนะครับปั๊มไฮบริดจะนับถอยหลังทุกตัวนะครับ อ่าถ้าตั้ง การนับได้ก็ได้แค่ห้าสิบนะครับเพราะว่าเขานับ แต่ถ้าเป็นผสมปุ๊บมันจะนับแบ่งการนับครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อการสับสลับไฟปุ๊บ ถ้าสับไป เอ ซี ก็จะนับอีกสามสิบวิ ถ้ามา DC ก็จะนับอีกสามสิบวินะครับ แบ่งกัน อ่าตอนนี้รอนับถอยหลังก่อน ของเพิ่นเอามาสูบสาไปก่อนบ้านได้เจาะบาดาลนะครับนี่เพิ่นย่านเบิดโปนะครับอ่า เพิ่นก็เน้น ที่สูบสระ อ่า ต่อไปที่สิบท่อนนะครับท่อสองนิ้วหนาเลยนะ แปดจุดห้าเลยนะครับผมซื้อท่อเมื่อวานนี่เบิดสองพัน สองพันห้าร้อยซื้อท่อซื้อท่อ เกลียวนอกเกลียวในท่อตรงเกลียวนอกเกลียวในนะครับแล้วก็อุปกรณ์กาวเบิดสองพันห้าครับผม อ่าพวก เทปพันสายอะไรพวกนี้เอานับถอยหลังเนาะ นะครับ อ่ะคุ้มค่าแน่นอนครับผมในโปรนี่นะครับ ไปเช็คกันได้เลยนะปีต่อปีนะครับผม อ่านี่วนมาแล้วนะครับ วนเก้าสิบสองวนตกโหลดเมื่อกี้มาลอยแล้วก็ตกโหลด แล้วก็กระแสมาแค่สามสี่แอมป์ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือวัดวัดได้แค่นี้ก่อนแดดน้อยๆนะครับวัดได้ตามกำลังวัดที่ผมบอกไหลตามกำลังแผง อ่าทำงานตั้งแต่สี่สิบโวลต์ขึ้นไปจนถึงสี่ร้อยห้าสิบโวลต์อ่าประมาณตัวนี้นะพันห้านี่นะ นี่รอบรอบมื้อนี้ที่จำกัดนะครับเขาจะตั้งมาคือรอบตัวนี้จะรอบสูงเพราะเป็นปั๊ม hybrid ได้รอบสูงแน่นอนบางทีขึ้นฮอดห้าพันนะครับขึ้นฮอดห้าพันอันนี้ผมไปติดแต่ตัวสี่แรงอ่ะ สามพันวัตต์อ่ะสี่แรงอ่ะขึ้นฮอดห้าพัน ถ้าน้ำ ขาดนะถ้าน้ำขาดน้ำยังนะขึ้นฮอดห้าพัน ถ้าน้ำขาดปั๊มจะรอบสูงนะครับ ถ้าน้ำ เอ่อหลายน้ำเต็มกำลังรอบก็จะอยู่ประมาณสองพันกว่าสามพัน สามพันกว่าประมาณนี้แหละ อ่า ถ้ารอบสูงนี่สังเกตรถ นะครับน้ำมันสิ ขาดแต่ว่าถ้าสูบตื้นนี่ก็สิรอบสูงธรรมดาถ้าสูบตื้นนะเพราะว่ารอบปั๊มมันเบานะครับรอบปั๊มมันเบาน้ำก็จะได้อันนี้แค่สองแผงนะครับอ่าตกโหลดอยู่แปดสิบห้าโวลต์เนี่ยโวลต์นะครับโวลต์นะ นี่โวลต์นะครับโวลต์ ตัวนี้ก็แอมป์นี่ครับไล่มาเลยแอมป์กระแสนั่นแหละ ตัวนี้ก็นี่วัตต์ครับวัตต์แค่สามร้อยก็วัตต์นะ อ่าพอได้เด็ดได้แดดซ้ำนี่อ่ะเนี่ยนี่รอบ อ่ารอบรอบนี่แหละ นี่ขึ้นตามนี้ คือรอบ รอบขึ้นหลายเลยคือน้ำเบาน้ำอยู่ตื้นน้ำอยู่ตื้น รอบขึ้นสูงแต่ว่าก็สิคาดเคลื่อนแน่ผมว่านี่อยู่ประมาณสามพันกว่า นี่คือรอบสูงสุดที่ตั้งก็เกินไปเนี่ยเขาล็อกไว้ที่สี่พันนะครับ อ่าบางตัวจะล็อกนะตัวนี้เป็นพันห้าร้อยวัตต์ก็จะล็อกไว้สูงแน่นะครับอ่าแต่พันวัตต์ก็คือตั้งไหนเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึงประมาณสามพัน สามพันเก้าหน่อยๆอ่ะมาเบิ่งน้ำ นะครับท่อสองนิ้วนะ นะครับ นี่แดดประมาณสองโมง <laughs> เบิ่งครับเต็มท่อเอียดเลยเบิ่ง ความแห้ง นี่ นี่ครับเต็มท่อสองนิ้วเลยนะความแรงก็นู่น เห็ดผู้เดียวเนาะ อ่ะ นี่ครับเบิ้ง นู่นละ อ่าตอนน้ำไปได้เบิดสวนเพิ่นละสองนิ้วนะตามแดดนะครับแห้งเพิ่นใส่ไฟฟ้าเครื่องปั่นพร้อมแห้ง นี่ครับ อ่าเบิ้งเต็มท่อเลยนะ นี่ ย้อนไปใส่แกลลอนร้อยพุ่นนะครับ สิบทอนพูนภาษาฟังพุ่นเห็นไหมพุ่นแกลลอนเงาเงาพุ่น น้ำใสเลยลึกครับ อ่าลงไปนี่แปดเมตรนะครับผม นี่ น้ำบ่มีขาดนะครับ ท่อสองนิ้วแบบหนาเลย แปดจุดห้า นะครับ แปดจุดห้านะครับ บ่แม่นหนาสุดนะตัวเป็นเกรดอ่ากลาง แปดจุดห้า แต่หนาสุดเขาบ่ใส่กันดอก สิบสามจุดห้า นะนะครับผม เบิ่ง นะครับ เต็มท่อเลยนะ อ่ะวันนี้มาเบิ่งการตั้งรอบเพื่อว่าให้เป็นเสียเวลา คล้ายๆกันครับแต่ตัวนี้ต้องใส่ อ่าโปรแกรมไปเรื่อยๆตาม นี่นะ อ่ะ กดคล้ายๆกันเลยนะครับอันดับแรก <coughs> นี่นะครับ ผสมไฟได้เลยนะครับให้บิดตัวนี้ ก็กดตัวนี้ค้าง นี่อันนี้เบิ้งบนเบิ้งอย่างแล้วค่อยมาเช็คกดค้างเลยครับนี่กระแส สามแอมป์กว่านะครับ อันนี้วัดมาได้ซ้ำนี่อ่ะผมที่ กดอันไหนก็ได้สิกดไปตัวใดก็ได้ครับเข้ากดตัวนี้ค้างเลยเหมือนเดิม สวิตช์กับเซต กดพร้อมกัน นะครับกดพร้อมกันค้างไว้ นี่จะนับถอยหลังกดจนนับถอยหลังจนสุดจนศูนย์เลยเดี๋ยวสิมา ปั๊บนี่ จะขึ้นตัวนี้เฉียงเฉียง เอช ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เอช ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เอช ศูนย์ ศูนย์ เราจะตั้งตัวไหนเรากดไปเลยนะครับมันจะมีรหัสโปรแกรม ตั้งรอบอยู่ที่อ่า เดี๋ยวศูนย์หนึ่งว่าจะตั้งอย่างนะตั้งรอบได้อยู่ที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งอ่ะแล้วกดเซต อ่าตัวนี้ตั้งกำลัง อ่ากำลังของวัดนี่วัด แต่ว่านี่คือเขาล็อกอัตโนมัติอยู่แล้วตามกำลังแดด กดกลับมาแล้วก็ใส่โปรแกรมอีกอันที่สองนี่คือ อ่าอันสองการนับถอยหลังนะครับ อ่าตั้งผมตั้งได้แค่ห้าสิบนะครับนับถอยหลังที่หกสิบวินั่นแหละก่อน อ่ากล่องจะสตาร์ทครับปั๊มทำงานเริ่มแรกนะครับนับถอยหลังได้แค่ห้าสิบ อ่าก็กดเซตออกก็ใส่โปรแกรม อันนี้น่าจะเป็นรอบที่สามเนี่ยนี่รอบนะครับ กดเข้าไปปั๊บเนี่ยรอบเห็นไหมครับแล้วเราก็กดตั้งเอาเลยนะครับลบหรือบวกอะไรล็อก อันนี้เขาล็อกอัตโนมัติมาบางตัว อ่าถ้าพันวัตต์นี่คือกดเซตได้นะครับแต่ถ้า พันห้าสองพันสามพันเขาล็อกเพราะว่ามันตาม อ่าบางทีเครื่องไฟฟ้าเนาะปั่นไฟขึ้นมา อ่ามันจะเป็น เขาล็อกไว้อ่าใส่รหัสตามนี้นะครับแล้วก็อันต่อไปก็กดไปนะครับ อ่าหานี่ก็อีหยังนี่ เออ นี่ครับไล่ไป ที่หก อันนี้อ่าล็อกกำลังวัตต์นะครับล็อกกำลังวัตต์อ่าได้สูงสุดนี่นี่พันแปดนะครับ อ่ากดใส่แล้วโปรแกรมอีกนะครับอันที่แปดนี่ก็ อ่า นี่ แปดนายจะเป็นตั้งตั้งแอมนะครับตั้งแอมนี่ มีตั้งแอมตั้งวัตต์ตั้งหยังเก้าสิบนี่ไล่ไปจนฮอดสิบสิบห้านะ นี่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่สิบห้า นี่ อ่าสุดแล้วครับสิบห้า พอแล้วเสร็จแล้วเรากดออกเลยนะครับกด กดกดกดเสร็จปุ๊บกดออกเลยนะครับกดออกเลยไล่ไปกดออก นี่ก็จะทำกลับมาหน้า อ่าเนี่ย หน้าที่วนนะวนดูแอมดูอะไรเนี่ยวัตต์นี่วัตต์ อันนี้รอบนะครับรอบไปนี่แปดสิบห้าโวลต์นะครับนี่โวลต์ นี่ แอมนะครับ อ่า เรียกว่าที่ผมบอกกันแหละถ้า ถ้าออกไม่ได้หรือกดเซตเรียบร้อยแล้วถ้าออกไม่ได้ให้ reset นะครับ reset เบรกเกอร์เลยให้ไฟดับหมดแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับแต่ว่า อ่าระบบไฮบริดนี่สีนวงในนึงสีนับถอยหลังหกสิบวินะครับ อ่าผมจะลงนะดับเลย อ่าดับเลยนะครับ ปั๊มก็จะหยุดด้วยแล้วเพราะควบคุมที่ ปั๊มตัวนี้กล่องควบคุมปั๊มเนาะอ่า reset เพื่อ อ่าเริ่มใหม่ปั๊บแล้วก็จะเริ่มนับเลยครับ อืม นับไปเรื่อยๆนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ศูนย์นะครับแล้วก็เริ่ม run นั่นแหละทำงานอัตโนมัติครับผม อ่าพันห้าร้อยวัตต์นะครับ ตามให้เมจิกตัวไอ้ดีๆมาให้นะเขียนวันที่ติดตั้ง อ่านี่ครับได้ตู้เล็กไว้เบอร์หนานี่ครับดูงาน มีตะแกรงลวดตะแกรงเหล็กให้ด้วยนี่ นี่ครับป้องกันจิ้งจกแมลงเขานะครับตู้เกรด อ่าถือว่าโอเคเลยนะครับที่ผม มันที่มีเกรดบางก็นี่แบบโยกก็ล็อกแรกรุ่นแรกๆที่ผมไปตีมาครับตัวออกสีสมจางๆจังหน่อยนะนะอันนี้คือใส่แบบเกรด มาตรฐานเลยหนาเลยนะครับหนาเลยนี่ นี่งานล็อกงานอย่างนี้หนาเลยนะครับ นะครับ นี่ เบิ้งนี่ อืม ห้าถึงแปดแผงนี่ใส่แค่สองแผงนะ อ่านะครับ ก็แค่สิ้นเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเท่านั้นท่านที่ได้โปรนี่นะผู้ลงคนก็โอนจองโอนหยังมานะครับ อ่า ที่ว่าเงินบ่ทันออกเงินบ่ทันหยังนะครับบางคนก็ อ่ายังบ่ทันได้เจาะบาดาลมีสระเพิ่นก็สูบไปก่อนนี่ครับมาแล้ว อ่าตกโหลดอยู่ที่แปดสิบหกโวลต์นะครับกระแส สามจุดเก้า แอมป์นะครับวัตต์ได้แค่สี่ร้อยกว่าวัตต์ นะครับนี่รอบ สามพัน กว่า สามพันเก้าร้อย เพราะว่าสูบน้ำตื้นแต่ก็กำลังก็ บ่แน่นอนปานใดจริงๆรอบปั๊มอยู่ขนาดนี้น่าจะอยู่แค่ประมาณ สองพัน กว่านะครับเพราะว่าตามแดดตามที่มอง เบิ่งครับ แผงบ่ตรงแดดนะมันยังไม่ตรงอยู่คนละทางเลย นะครับอยู่ฝั่งปุ่นเลยนะครับปูน ปุ่นทิศตะวันออกนะครับ อ่า นี่ครับได้น้ำตามนี้เลยนะครับผม เบิ่งสิ นี่ สูบสานะบอกพุ่นละไปบอกสิบตอนพุ่นนะครับนี่ อ่าแล้วเพิ่นก็ส่งหดพุ่น อ่าผลหมากรากไม้ผักเพิ่นอยู่พุ่นนะครับนะ นะ แล้วก็มีหลังหนึ่งอยู่ผมมาติดฝ้าผ่าสองรอบพี่น้องแก้งานกันมานึ่งถึงถืดนี่นี่ นะครับเพิ่นไปใส่แต่เสือด้านในนะครับเสือด้านในนะที่ผมบอกหลายคลิปแล้วนะครับยังไงมันก็แผงรับฝ้าอันดับแรกอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับไปใส่เสือ ด้านในก็ดีอยู่ป้องกันอุปกรณ์ด้านในอ่าลงชาร์จป้องกันลง charger ป้องกันลงแบตป้องกันลงอินเวอร์เตอร์ แต่ว่าด้านนอกท่านอย่าลืมครับรับแผงเบื้องต้นเลยนะอยู่บนหลังคานะอันดับแรกนะ อ่า นะครับ นะขณะเพิ่นอยู่ใกล้เสาโทรศัพท์นั่นน่ะ นี่ครับ อ่าโทรศัพท์เขามีไอ้แท่งสกายกันอย่างดีอย่างสูงแต่ว่า ของเจ้าของป้องกันเสิร์ชเอาไปอยู่ครับผ้าสองรอบแล้วพี่น้องนี่แหละคือผมบอกหลายคลิปแล้วนะ อ่า ผู้ใดที่เอาของผมไปแนะนำก็คือผมบอกหลายรอบบ่มีพาทุกคนเลยครับนี่ ลงโค้งเลยนี่ต้องแดงขันใส่เลยนี่ครับนี่ นี่เขาบอกอยู่ ดินกาวนี่นี่ดินกาวใช่ไหมนี่ดินกาวนี่นี่แจ้งไปหลายคลิปแล้วล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนบ่มีพานะครับบ่มีพา ผมทำมาสิบกว่าปีนี่ไม่เคยโดนฟ้าผ่าในงานผมไม่เคยผ่าผ่าแผงนะครับ อ่ามีเจ้าหนึ่งที่อยู่ ของท่านลูกค้าประจำน่ะของ หน้าคำปอนน่ะนั่นแหละเพิ่นไปต่อเองแหละตัวนี้มันหลวมนี่เห็นป่ะแผงสองแผ่นฝ้าลงข้างๆตัวนี้มันแบบขาดเลยนะ มันต่อแล้วมันหลวมมันโดนนะครับมันโดนเวลาคนยางไปน่ะตำสายเตะสายแน่นรุดไปนี่ได้โอดใหม่เบิดเลยนะครับขนาดว่าได้ผ้าจังๆนะผ้าด้านข้างเห็นป่ะครับ นั่นแหละมีเคสเดียวเฮ็ดสิบกว่าปีแล้วเป็นจังว่าเป็นน่าจะเป็นพันงานนะครับ เพราะว่าโปรบางปีจัดโปรหมื่นกว่าบาทนี่ก็ได้สามร้อยกว่าชุดพุ่น นะครับ อ่าบอกว่าเป็นพันงานเลยได้เลยนะครับเต็มปาก อ่ะดูนี่ เสิร์ชด้านในนี่เห็นไหมครับเสิร์ชด้านในเนี่ย เวลา อ่ามาจากแผงบ่ถ้าฟ้าผ่าเนี่ยถ้าไม่มีลงโครงมันจะลงแผงก่อน ลงแผงก่อนแล้วมัน แลนมาจังสี่อ่าแลนมาจังสี่ อ่ามาจากแผงเนาะมาจากแผงเข้ามาอย่างนี้ปั๊บ แล้วก็มานี่เข้า surge ก่อนนะครับมาหา surge นี่ขนานกันในด้านใดก็ได้สลับกันก็ได้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือเอา เบรกเกอร์ก่อนมันสิเร็วนะครับเพราะมันขนานกันมาเพราะเบรกเกอร์มันสิตัดทิปก่อนนะครับทิปก่อนแล้วก็ป้องกันอ่าไฟ แรงดันสูงอ่ะจากฝ้านี่แหละก็สิสิเข้าป้องกันการเข้าอุปกรณ์นี่นี่ นะครับอุปกรณ์นี่นี่เข้าในนี่ อ่าแล้วก็ป้องกันการลงแบตลงสมมติว่าเป็นระบบ off grid มีแบตเตอรี่เนาะก็สิป้องกันการลง charger ลงแบตลงอินเวอร์เตอร์นี่แหละนะครับคือนี่แนะนำเบื้องต้นให้ นะครับปลอดภัยแน่นอนนี่ครับ คือตัวนี้นะจริงๆเนี่ยเขาจะเอาไว้สำหรับป้องกันแรงดันไฟกระชากไฟเกินเพราะว่าผ้ากับไฟเกินอยู่แหละเห็นไหมครับตั้งแต่พันพันโวลต์เนี่ยอันนี้พันโวลต์อยู่ ยี่สิบ เค สี่สิบ เค นะครับสูงสุดบางตัวก็โหดหกสิบ เค นี่ เบิ่งที่รับ เค หนึ่งก็คือพันวัตต์ <coughs> อันนี้ยี่สิบ เค ก็สองหมื่นกว่าอันนี้สี่สิบ เค อืมสี่สิบ เค นี่เท่าไหร่สี่หมื่นอ่า สิบ เค นี่ก็หมื่นนะครับเห็นไหมนี่เขาป้องกันฝ้าเนี่ยว่าเป็นหมื่นโวลต์อยู่แล้ว
โอ้ดูแตหมูกองดีดูปั่นผ้าคิ้วเลย
นะครับขั้นต่ำเศษๆก็เป็น หลายพันโวลต์นะครับหลายพันโวลต์
ไม่มีอะไรหรอก
นี่เห็นว่าขั้นต่ำก็คือพันโวลต์ป้องกันด้วยตัวนี้อ่ะ อันนี้ครับบอกเบื้องต้น
ปั่นผ้าคิ้วเลยเนาะ
คือป้องกันเบื้องต้นคือแผงเป็นตัว อ่ารับฟ้ารับฝนรับแดดอันดับต้น เพราะฉะนั้นถ้าบ่ป้องกันแผงมันก็ต้องลงมาหา surge นี่ถ้า surge เอาบ่อยู่ก็ต้องล่ามอ่าบางเที เรียกว่าความ อ่าแรงของไฟที่มันเข้ามาบางที surge เอาบ่อยู่นะครับ surge เอาบ่อยู่ อ่าแจ้งไว้ อ่าสนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์ได้กันตภณโซล่าเซลล์ปั๊บเบอร์เสื้อหน่อย หันมา นี่ครับผม ที่เบอร์โอ้แต่วันนี้ได้ใส่เสื้อใหม่ไหมไอ้สิบปีไปไหน คลายคลายหมดแล้วแล้วอยู่ตรงๆที่เนาะ ที่เบอร์นะครับนี่ตั้งแต่ตัวหน่อย นี่โทรนะครับโทรได้ตลอดนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ไปทั่วโลกทั่วโลกก็คือคนไทยไปเฮ็ดงานต่างประเทศแล้วก็โอนเงินทองมาให้ผมติดบ้านเกิดเมืองนอนให้พ่อแม่เพิ่นอ่ะ ที่เบอร์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก มันจะขึ้นเลยกันตภณโซล่าเซลล์อ่ะมีหยังก็แจ้งสอบถามฝากข้อมูลข้อความไว้ในไลน์แหละ อ่ะ นี่ก็ ขอส่งงานเพิ่นไปหลายนาทีเลยพี่น้องนี่ ไหลพุ่นละอ่าอยู่น้ำตื้นพุ่นละฮอด การันตีเลยหกโมงแลงยังไหลนะครับโมโนฮับเซลนี่ อ่ะขอบคุณครับผม